ขอเดินตามรอยลูกพี่ สแกงามตั้งเป้าคว้าแชมป์โลกวันเหมือนรถถัง รถถังจูเนียร์ประกาศลั่นขอโชว์ฟอร์มสุดพลังดำเนินตามรอยรุ่นพี่ร่วมค่ายอย่างรถถังหวังไกลให้ถึงบัลลังก์แชมป์โลกวันในอนาคตประกาศชัดเจนสแกงามจิตรเมืองนนท์นักมวยหนุ่มจอมบู๊ขอก้าวเดินตามรอยรุ่นพี่อย่างดิไอรอนแมนรถถังจิตรเมืองนนท์เพื่อก้าวไปคว้าเข็มขัดแชมป์โลกวันในอนาคตให้ได้หลังจากเตรียมประเดิมร่วมศึกวันลุมพินีนัดปฐมฤกษ์ในวันศุกร์ที่ 20 มกราคม 2566 นักมวยหนุ่มจากเมืองเพชรบูรณ์เตรียมเปิดศึกภาค 3 กับเสือใหญ่ช.5 พยัคฆ์ยอดมวยจอมเก๋าในพิกัดแคทเวท 112 ปอนด์ในศึกวันลุมพินี 1 ออกมาพูดถึงนักมวยรุ่นพี่ร่วมค่ายอย่างรถถังเจ้าของเข็มขัดแชมป์โลกวันรุ่นฟลายเวท 135 ปอนด์ที่เป็นแรงผลักดันให้เขามุ่งมั่นกับเส้นทางค้ากำปั้นโดยสแกงามได้กล่าวว่าที่ผ่านมาพี่รถถังช่วยสอนผมเรื่องการออกหมัดให้คำแนะนำต่างๆเขาเป็นเหมือนต้นแบบของผมทำให้ผมดีใจที่มีคนเรียกว่ารถถังสองผมพยายามจะตามรอยพี่เขาและการใช้ชีวิตอยู่ในค่ายเดียวกันมา 4-5 ปีทำให้ผมเห็นความพยายามและความมุ่งมั่นของพี่เขาอย่างใกล้ชิดพี่รถถังเป็นนักมวยที่มีความตั้งใจมากผมมองพี่เขาเป็นแบบอย่างมาตลอดทำให้ผมมีความมุ่งมั่นอยากเป็นแชมป์โลกวันเหมือนกับพี่รถถังให้ได้ครับนอกจากนี้สแกงามเตรียมพิสูจน์ข้อกังขาในการเจอกับเสือใหญ่หลังจากเขาเป็นฝ่ายชนะน็อกในครั้งแรกที่เจอกันแต่ในไฟที่ 2 เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาสแกงามเป็นฝ่ายชนะคะแนนโดยแฟนมวยบางส่วนมองว่าเสือใหญ่ทำผลงานได้ดีเหมาะสมจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือเป็นผู้ชนะมากกว่าจนนำมาสู่ศึกภาค 3 ตัดสินบนเวทีวันลุมพินี 1 ในวันศุกร์ที่ 20 มกราคม 2566 สแกงามได้เปิดเผยเพิ่มเติมว่าผลการชกในไฟล่าสุดที่เราเจอกันเฉือนกันแค่นิดเดียวจริงๆผลการตัดสินที่ออกมาผมถือว่าตัวเองทำหน้าที่ไปแล้วทำให้ผมตั้งใจว่าการเจอกับพี่เสือใหญ่ในศึกวันลุมพินีในวันศุกร์ที่ 20 มกราคม 2566 นี้ผมจะทำให้แฟนมวยทุกคนหายค้างคาใจผมพร้อมลุยตั้งแต่เริ่มต้น